ในคลิปนี้ที่จะพูดถึง LGBT นั้นเพื่อให้เห็นว่าอิสลามก็เหมือนพุทธศาสนา ที่สอนให้มนุษย์นั้นไม่ยึดติดไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ยึดถืออัตตาตน ไม่ทำตามกิเลสตัณหาราคะของตน ไม่เบียดเบียนผู้อื่นดังนั้นบางที LGBT ก็จะยกสิ่งที่ดู simple ขึ้นมาว่า เราไม่ได้ สร้างความเดือดร้อนกับใครฉันเป็นอย่างนี้และฉันก็มีรายได้ของฉันฉันสร้างความเดือดร้อนกับใครอ่ะ ฉันยังจ่ายภาษีให้รัฐบาลซึ่งคืนภาษีนั้นกลับมาเป็นประโยชน์ต่อสังคมตั้งเยอะเพราะฉันเป็นแบบนี้ ถ้าฉันไม่พูดลีลาแบบนี้ไม่พูดสไตล์แบบนี้ ไม่ทำหน้าตาอย่างนี้ก็ไม่มีใครจ้างฉันออกรายการออกนู่นนี่เพราะฉะนั้นฉันสร้างประโยชน์ ฉันไม่ได้สร้างความเดือดร้อน นี่คือความคิด ที่มาจากกรอบ ของ secularism มาจากกรอบของการปฏิเสธศาสนา มาจากกรอบของการปฏิเสธเรื่องของ เวรกรรมปฏิเสธเรื่องของผลบุญ ใช่ ทุกคน อิสลามไม่ได้ปฏิเสธว่าคนที่ไม่มีศาสนา atheist และ LGBT เนี่ย ไม่สามารถเป็นคนดีได้ไม่เขาเป็นคนดีได้ ผมยืนยันว่าเขาเป็นคนดีได้ แต่คนดีในความเป็น secular ที่ไม่มีศาสนา คนดีสำหรับ atheist ที่ไม่มีโลกหน้าไม่มีชีวิตหลังความตาย ไม่มีสรณะที่ยึดมั่นถือมั่นนั้น เป็นความดี เพียงแต่ว่าที่แตกต่างกันระหว่างความดีในอิสลามกับความดีของ secular ความดีของ atheist ความดีของวัตถุนิยมนั่นก็คือ ความดีในอิสลามนั้น ได้ผลตอบแทนดีทั้งในโลกนี้ ซึ่งอาจจะไม่ได้ก็ได้ แต่ ผลกรรมที่ต้องรับผลบุญความดีนั้นไม่สูญหาย ไปรับหลังชีวิตความตาย และการรับผลตอบแทนความดีนั้นยั่งยืนไปเป็นนิจนิรันดรไม่มีหมด ขณะที่คนทำความดีใน LGBT และคนทำความดีที่เป็นคอมมิวนิสต์หรือเป็น secular หรือเป็น atheist นั้นเป็นคนดีจริงในสังคม นะช่วยเหลือสังคมจิตอาสานู่นนี่ต่างๆช่วยเหลือปาโลมาช่วยเหลือคนไม่มีบ้าน และความดีนั้นได้รับการตอบแทนอัลลอฮ์ให้ได้รับการตอบแทนโดยให้ชาวโลกสรรเสริญเขา ให้ผู้คนสรรเสริญเขาให้มีคนกดไลค์กด love คอมเมนต์ชื่นชม เขาได้รับผลบุญนั้นไปแล้วในชีวิตโลกนี้ที่ไม่เที่ยง เขาเป็นคนดี ถึงมีคนสร้างอนุสาวรีย์ให้ถึงมีคนจดจำให้ถึงมีคนพูดถึงเสมอ แต่เมื่อเขาปฏิเสธชีวิตหลังความตาย เมื่อเขาปฏิเสธว่าอัลลอฮ์จะเป็นผู้ยั่งยืนเป็นผู้ดำรงอยู่นิจนิรันดร์พระองค์จะทรงตอบแทนผลบุญแก่เราไปไม่รู้จบเมื่อเขาปฏิเสธพระองค์ เขาก็ไม่ได้เข้าอยู่ในแพ็กเกจ เขาไม่ได้กรอกแบบฟอร์มสมัครที่จะรับสิทธิทุกวันนี้สามารถเข้าใจได้ สิทธิของผู้ประกันตน 40 สิทธินู่นสิทธินี่ถ้าคุณไม่กรอก รัฐบาลบอกจะให้คุณคนละครึ่งแต่ถ้าคุณไม่ตื่นขึ้นมาแล้วก็ลงทะเบียน ถามว่าคุณไม่ได้รับสิทธินั้นน่ะ คุณจะโทษเขาได้ไหม อันนี้ไปพูดเรื่องการ error ของ AI ของนู่นของนี่ในของคนปกติที่ว่าฉันปฏิเสธฉันไม่ลงไม่กรอกข้อมูล ดังนั้น สำหรับ LGBT จึงกลับมาในเรื่องนี้ว่า ผู้เป็น LGBT จึงต้องตระหนักนึกนี้ก่อน ว่าการที่สังคมยอมรับ และการที่ทำดีในสังคมเนี่ยไม่มีใครปฏิเสธอิสลามไม่ได้ปฏิเสธ LGBT บางคนอาจจะเลี้ยงเด็กยากจนเลี้ยงเด็กกำพร้า เขาทำความดีไงแต่ความดีนั้นจะไม่ได้รับในโลกหน้าและการเบียดเบียนหรือสร้างความไม่มั่นคงแก่มนุษยชาติก็คือ ถ้าประเทศไทยเนี่ยผู้ชายในประเทศไทยทั้งหมด พอใจเป็นหญิง ถามว่าความมั่นคงของมนุษยชาติอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นก็ ผู้เป็นผู้สนับสนุน <coughs> สิทธิทาง LGBT ต้อง คิด ว่าหนึ่งคุณจะเซ็นรับผลประโยชน์ของโลกหน้าชีวิตหลังความตายหรือไม่ จะสละสิทธินี้ไหม สองคุณเป็นคนดีได้ แต่คนดีนั้น ได้รับการตอบแทนเฉพาะจากโลกนี้ ในหมู่คนที่ เห็นด้วยกับคุณ แต่คุณจะไม่รับสิทธินี้ในชีวิตหลังความตายและนั่นเป็นการเสี่ยงโชค ที่ขึ้นอยู่กับ ความรอดและความหายนะ ที่ไม่อาจปรับปรุงและแก้ไขได้